JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ยตะลุยเกมครับผม วันนี้นะครับได้รับกล่องพัสดุเคอรี่นะครับจากคุณสิริโชคชื่นบานนะครับ คือจะบอกก่อนว่าคุณสิริโชคเนี่ยเขาจะขายพวกอ่าเกมมือสองเกมจริงๆเกมมือหนึ่งก็มีนะเป็นพวก พี สาม PS4 PSVITA 3DS อะไรประมาณนี้นะครับพวกที่แบบ ถือว่าเป็นเกมใหม่นะก็ ไม่รู้ดิไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ เอาเป็นว่าวันนี้ผมสั่งมานะครับ มาดูกันดีกว่าว่าผมได้อะไรมาบ้างนะฮะเพราะว่านี่เป็นปลายปี สองพันสิบแปด นะครับตอนที่สั่งมาเนี่ยเดือนธันวาพอดีเนี่ยฮะพอดีว่าเขามีแบบ ลดล้างสต็อกนะครับแบบ อ่าพวกเกมที่แบบว่าได้รับความนิยมน้อย ก็จะมาลดในราคาถูกนะครับเหมาะสำหรับพวกเก็บสะสมอย่างผมเป็นอย่างมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องจุ๊กกุ่ย Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ คลิปนี้สนับสนุนโดย Facebook สิริโชคชื่นบาน จุ๊กกุ่ยไม่มีของขายนะครับวันนี้เปิดกล่องรีวิวนะครับซื้อมาจากคุณสิริโชคชื่นบานนะครับใครสนใจลองติดต่อ Facebook นะครับ search สิริโชคชื่นบานนะครับ เกมมือหนึ่งนะก็มาดูกันนะครับว่า ได้อะไรบ้างนี่ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นถุง ถุงที่คุณโชคแถมให้นะครับนี่ ฝั่งหนึ่งเป็น Devil May Cry ห้า นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นนี่ Resident Evil ทู นะครับ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง สองพันสิบเก้า ซึ่ง ผมเนี่ยเป็นสาวก Resident Evil Biohazard อยู่แล้วนะครับผมเก็บสะสมเกมซีรีส์นี้ด้วยไว้ว่างๆเดี๋ยวจะเอาตู้ ที่เก็บเกมเฉพาะ Biohazard กับ Resident Evil มาโชว์ให้ดูกันนะครับ อ่าเนี่ยครับโอ้โห การกระแทกมาอย่างดีโอ้ยนี่อะไรเอ่ย สติ๊กเกอร์ติดจอย PS4 นะครับอันนี้เป็นของแถม แถมมาให้ผมขอบคุณมากเพราะอันนี้ผม ไม่ได้สั่งนะครับก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าได้มาด้วยผลิตในฝรั่งเศสด้วยนะฮะ Made in France นะครับอืม Project Car ภาคสองเป็น skin แปะจอย PS4 อ่าครับผมสวยงามขอบคุณมากครับคุณสิริโชค อ่าเนี่ยครับ อันนี้เป็นเกม สามDS นะครับ โอ้โห การกระแทกมาอย่างดีด้วยครับ ทุกอย่าง ห่อการกระแทกมาอย่างดี bubble เยอะมาก เอ๊ะนี่อะไร ได้การ์ด Amiibo ด้วยนะครับ โอ้ นี่ นี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นเจ้าหญิงเซลดานะครับ เจ้าหญิงเซลดา อ๋อ การ์ด Amiibo เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ผมไม่เคยมีนะ ไม่เคยมีเลย ขอบคุณมาก โอ้ นุ่มๆด้วยนะครับ แปลกดี โอเค <laughs> ต่อมานะครับ นี่เกม สามDS Popolocrois นะครับ นี่ ของเวอร์ชันญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซีลนะครับ ของใหม่ อันนี้สองร้อยกว่าบาทเองเองนะ สองร้อยกว่าบาทเองอะ่ะ เออ ผมสายสะสมไง ของใหม่ในซีลนะครับ ผมถ้ามองในมุมมองของผมนะ มีคุณค่ามากนะครับ เกมที่ยังไม่แกะซีลเนี่ย อันนี้ปกก็จะเหลืองๆหน่อย อันนี้อะไรไม่รู้ครับ มีเขียนอะไรไม่รู้ ลบได้ ลบได้ เออ ลบได้นะครับ ก็จะเหลืองๆหน่อย อันนี้ก็ซีลนะ ของใหม่นะฮะ ซีล นี่อะไรเขียนว่า พันสองร้อยห้าสิบ แต่จริงๆผมได้มาร้อย ร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยสี่สิบ หรือ ร้อยแปดสิบ ประมาณนี้ ไม่น่าถึงสองร้อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าสั่งหลายอย่างอยู่ดิ เต็ม เต็มกล่องเลย อันนี้ไม่น่าถึงสองร้อยนะครับ ก็เป็นเกมที่เอา สามDS ถ่ายหน้าเรา แล้วก็ไปขับรถแข่งกันนะครับ คล้ายๆ คล้ายๆ Mario Kart Ridge Racer อะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่มี ไม่น่าจะมีของที่แกล้งกันเหมือน Mario เออมีเนาะ <laughs> มี มีจรวด พูดตามตรงว่ายัง ยังไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดจะแกะเล่นด้วย เพราะผมสายสะสม ต่อมานะครับ นี่นี่นี่ข้างนี้นะครับ นี่ข้างนี้ เยอะนะ วันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อย ไม่รู้จะยาวไหม <laughs> เนี่ยครับ นี่ PSVita นะครับ นี่สามแผ่น จริงๆผมเคยมีลง Collection PSVita ไปแล้วนะครับ ใครไม่เคยดูย้อนกลับไปได้ แต่ว่ามันอาจจะเก่าหน่อยนะฮะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้ผมอัปเดตอีกทีละกัน วันนี้นี่ได้อะไรนะ My Zero เหรอ ไม่รู้อ่านว่ายังไงนะครับ My Zero นี่ เป็นเกมเหมือนสืบสวนสอบสวน แล้วมีอะไรเนี่ย มีต่อสู้ด้วยเหรอ อ๋อ เป็น Action อาร์ พี จี นะครับ นี่ Distribute by Uptron นะครับ ของน่าจะโซนสาม อ่า โซนสามนะครับ เป็น PSVita ก็ สองร้อย บาทนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน Initial Premium Insight Algorithm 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 นะครับ เป็น Music เป็น Music เป็นเกมตระกูล Music นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกัน นี่นะครับ ก็ซียูเหมือนกันของใหม่นะครับ ผมสะสม ต่อมา Arcana Heart สาม Love Max นะครับ ของ อ่า Engine เป็นผู้จัดจำหน่าย PSVita หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ผมได้มาประมาณสองร้อยกว่าบาทประมาณนี้จำจำไม่ได้เหมือนกันโซนสามครับนี่ ของใหม่ในซีล นะช่วงปีใหม่เขาเลยเอามา ลดราคานะครับนี่ ตั้งนี้นะครับตั้งนี้นี่แพ็คนี้ นี่ เห็นหลายคนบอกว่าชอบ ดูคลิปเปิดกระเป๋านะครับวันนี้ก็มาดูคลิปเปิด กล่องไปรษณีย์กันก่อนอ่า เปิดกระเป๋าอีกอีกทีปีหน้าครับผมสองพันสิบเก้าคอยรอรอชมกันนะครับ นี่นี่อ่า โอ้โหนี่หลายอย่างครับ ชวบนี่ นี่ฮะ พี สาม Dungeon and Dragon นะครับมีอยู่ในซีล อยู่ในซีลอันนี้รู้สึกจะสามร้อยไหมไม่แน่ใจสามร้อยมั้งครับโซน โซนสามตัวนี้จะมีสองเกมข้างใน Tower of Doom กับ Shadow Over Mystara นะครับ เป็น Action อาร์ พี จี นี่ Action อาร์ พี จี นะครับ เออนี่เหมือนในเกมตู้เลยมั้งนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ โซนสาม ในซีล เอ๊ะ เหมือนแผ่นหลุดนะครับ เหมือนแผ่น เหมือนแผ่นจะหลุดออกมาจากล็อกนะครับอ่า ต่อมา Rage ครับอันนี้เป็น อาร์ พี จี ของฝั่งอเมริกาหนักๆเพราะว่าถ้าเป็นฝั่ง อ่า Xbox จะมีสามแผ่นด้วยกันแต่นี้ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่แผ่น เออไม่ได้บอกแต่กล่องหนักๆนะครับน่าจะหนักคู่มือแหละน่าจะมีแผ่นเดียวนะครับ อันนี้ผมก็เคยเล่นนะแต่เคยเล่นแป๊บเดียวใน อ่า Xbox อ่าแต่เขาเขียนว่าเป็น Shooting เออทำไมผมรู้สึกเหมือนมันแบบ เหมือนคล้ายๆเกม Open World ยังไงไม่รู้นะครับเออ แล้วทำไมผมพูดว่า อาร์ พี จี ว่ะผมก็ไม่แน่ใจนะ เออ สไตล์คล้ายๆเหมือนอะไรอ่ะนั่นอะ ลุยลุยนะครับเป็นแบบว่า Open World ไป บุกตามเมืองต่างๆที่ทิ้งร้างนะครับแต่ละเมืองก็จะมีแบบว่าถนนจะเป็นเนี่ยทะเลทรายนะครับ หนักดีนะ ของใหม่ซีลนะสองร้อยกว่าบาทมั้งครับ อันนี้ผมจำราคาได้สองร้อยนะครับ Xbox สามร้อยหกสิบนะครับบ้านเราเรียก Xbox สามหกศูนย์ Super Street Fighter โฟร์ นะครับนี่ เป็นของญี่ปุ่นนะอ่าโซนญี่ปุ่น Not for resale แปะ แซด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาไป เอามาจากไหนแต่ว่าผมซื้อมาแค่สองร้อยบาท Not for resale อาจจะแบบมากับบันเดิลอะไรอย่างนี้แล้วเขาแยกมาขายมั้งนะ หนักหนักนะฮะคู่มือหนัก นี่ฮะซีลยังอยู่เป็นของใหม่นะของใหม่ ต่อมานะครับ Wii U Transformer กล่องเบาๆ นะครับ พันห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าผมได้มาร้อยกว่าร้อยสองร้อย สองร้อยกว่าบาทมั้งสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยแปดสิบไม่แน่ใจ นะครับ Transformer Rise of the Dark Spark นะครับอ่า อันนี้เวอร์ชัน Wii ก็มีเวอร์ชัน Xbox สามร้อยหกสิบ ก็มีนะครับอันนี้ Wii U อ่าก็เป็น เกมแนวต่อสู้นะครับ ลุยด่านไปนะครับ Action Adventure อันนี้ Assassin's Creed สาม ของ Wii U นะครับ โซนอเมริกา นะพี่เขียนว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ซื้อมารู้สึกจะสามร้อยนะฮะ นี่ Assassin's Creed สาม ก็เคยเล่นใน พี สาม PS4 อะไรอย่างนี้แล้วนะ เคยเล่นใน พี สาม เออ ต่อมา FIFA Soccer สิบสาม นะปกซีด นะฮะจะให้ดูว่าสีเขาซีดนะครับ ปกเขาซีด เนี่ยปกปกเขาซีดไปนะครับนี่ เก้าสิบบาท ซีลมานะครับนี่ไม่ได้ขายนะครับผมซื้อมา ก็นี่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นี่ก็คือจะบอกว่าถ้าใครสนใจอยากจะขายผมก็ติดต่อมาได้นะครับ ต่อมาแพ็คสุดท้ายนะครับอ่า ใครสนใจอยากซื้อก็ติดต่อคุณสิริโชคชื่นบานนะครับ Facebook สิริโชคชื่นบานนะครับลองไป search ดู ผมเอามาแกะโชว์ให้ดูนะ ไม่ได้ขายนะครับเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกชอบดูนะครับ อ่าคลิปแกะ ไปรษณีย์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยมาแกะให้ดูกัน นี่ต่อมา ปึ้งหกแผ่นนะครับปึ้งหกแผ่นอ่ะ นี่ครับ เหมือนแผ่นหลุดจากที่ล็อกนะ Exist Archive The Other Side of the Sky นะครับอ่าเป็น อาร์ พี จี นี่มีแปะกันขโมยเนี่ยครับแปะกันขโมย ไม่รู้แกะออกได้ไหม นะฮะ เป็น โซนสอง นะครับ อยากจะตัดออกอ่ะผมผมไม่ชอบ นะฮะซื้อมาแล้วก็จะไม่อยากจะมี อะไรอย่างนี้นะครับนี่ ตัดออกนะครับ โดนเนื้อไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ตัดดีกว่าช่างมันปล่อยไว้อย่างนี้นะครับอ่า อ่า พี สี่ ต่อมา พี สาม นะครับ อะไร อี เอ็กซ์ Trooper อันนี้ คุณโชคแถมให้นะครับขอบคุณมากครับนี่โซนโซนสาม Intense Manga Action นะครับนี่ นี่ เกมอะไรไม่รู้เหมือนกัน Destiny อ้าว เอ๊ะ อันนี้ผมไม่ได้สั่งนี่นะ สงสัยจะแถมมาอีกเหรอ ผมจำ ผมจำไม่ได้นะ มีหลายอย่างอยู่นะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน Destiny Legendary Edition The Taken King อ่า Gear Up Now คืออะไรไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้ต้องเล่นออนไลน์นะครับ Require Internet นะครับ เป็นโซนอเมริกา นี่ นะ พี สี่ ต่อมา Tom Clancy The Division นะครับ ของ XBOXONE นะครับ ของ XBOXONE นี่ พันเก้าร้อยห้าสิบ แต่รู้สึกจะได้มัน สามร้อย ประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีเครื่องเลยนะ XBOXONE ผมไม่มีเครื่อง แต่มีเกมแล้ว <laughs> ต่อมา FIFA สิบหก นะครับ นี่ FIFA สิบหก โซนเกาหลีนะ โซนเกาหลีนะครับ พันแปดร้อยเก้าสิบ แต่ว่าได้มารู้สึกจะร้อยกว่าบาทเองนะครับ สำหรับสายสะสมจริงๆ ซีลนะครับ คุ้มมาก สำหรับคนเล่นก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ซื้อมาทำไม ปีมันเก่าไปแล้วนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมสายสะสม ผมถือว่าคุ้มนะครับ ฟีฟ่า สิบห้า นะครับ ร้อย ร้อยกว่าบาทเองนะครับ นี่ โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว หมดกล่องแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะย้อนดูให้ดู XBOXONE นะฮะ มีสามแผ่น นี่ ฟีฟ่า สิบห้า สิบหก Tom Clancy Division Wii U มีสามแผ่น ฟีฟ่า สิบสาม ปกซีดนะฮะ Assassin's Creed สาม Transformer Rise of the Dark Spark Xbox สามหกศูนย์ มีอันเดียว Super Street Fighter โฟร์ นะครับ พี สี่ จะมีนี่ Destiny Exist Archive นะครับ ส่วน พี สาม จะมี Rage Dragon and Dungeon and Dragon X Trooper อะไรไม่รู้นะครับ อ่า PSVita Arcana Heart สาม Love Max Algorithm My Zero แล้วก็ 3DS จะเป็น Face Laser กับ Popolo Croix นะครับ อ่า นี้จะมีทั้งหมดกี่เกมเนี่ย หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เกมนะครับวันนี้ แหม แล้วก็ตัวนี้ฮะ ได้แถมมาพร้อมกระถุง อ่า ขอบคุณคุณสิริโชคชื่นบานมากครับ อ่า สำหรับใครชอบดูแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ ติดตามจุ๊กกุ่ย จุ๊กกุ่ยตะลุยเกม แล้วก็คลิปต่างๆนะครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe นี่ Resident Evil ทู จุ๊กกุ่ยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ